คำเตือน เกมนี้มี flashlight เสียงที่ดังและ jump scare ค่อนข้างมาก Five Nights at Freddy's เกมวัยเด็กของใครหลายๆคน ซึ่งรวมถึงผมด้วย ซึ่งถามว่าผมหยิบเกมนี้มาเล่นทำไมที่ปกติผมจะอธิบายแต่ข้อมูลในเกม Terraria ต้องบอกตอนนี้นะครับว่ากูป่วยครับ ผมพากย์เสียงไม่ได้ แล้วมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ผมจะเล่นผ่านในคลิปเดียวหรือเปล่านะครับ มาดูกัน และสำหรับคนที่กำลังคาดหวังเสียงกรีดร้องอะไร และสำหรับคนที่คาดหวังเสียงกรีดร้องผมตอน jump scare นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีอะเพราะว่ากูกลัวที่บ้านด่าครับผมแนะนำครับ ไปดูช่องอื่นเล่นดีกว่านะฮะอย่าไปดูคลิปกูเลย เอ้าอู้ shit shit บอนนี่หายบอนนี่บอนนี่ขยับเอ้ามันขยับตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอวะ เออดีดีทำไมกูขนลุกวะกูปวดขี้เหรอ <coughs> โอ้อ้าวอ้าวหัวกลมๆมาเลย หัวกลมๆดิกลงเวทีมาเลย ไปไหนล่ะ อ้าวอุ้ยอุ้ยตัวเองอย่าอย่าจ้องนานมันได้เขินไม่เขินนะอ่าโอเค เสียงนี้แปลว่าชิก้าทำครัวนะอ้าวอ้าวไปละอ้าวเดินผ่านประตูไปเลย เออ นั่นแหละหกโมงเช้าครับ เย้หกโมงเช้าหกโมงเช้า
คืนที่สอง เวลาเที่ยงคืน
อ้าว เออ ไปเร็วจังเนาะขอบคุณมาก วันเราจะหา location อุ้ยเหี้ยอุ้ย <laughs> ขยับขยับไปทำไมแสบตา มันจะฟังเสียงเท้า ยังไม่มาหรอไปไหนวะ ไปไหนอะแล้วย้ายไปห้องเก็บของทำไมอะจะไปกินไม่กว่าเหรอยำมาเลย ยังไม่มามึงยังไม่มา อันแน่ยังยังมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมอุ้ยแค่นี้กูตกใจละเออ เยี่ยมแหมทีนี้นะมาเร็วนะมาเร็วยังไม่มายังไม่มา ผมจะพยายามบริหารไฟให้ได้มากที่สุด ผมไม่อยากโดนเฟรดดี้ตัดไฟแล้วกินตับนะเฮ้ยอุ้ยเร็วจังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ห้องเก็บของกันเลย มาครั้งที่สามแล้วนะ มาครั้งที่สามแล้วนะโอ้ยอันแน่แล้วทำไมต้องเหลือกตาเดี๋ยวมันมองเงยหน้ามองดีๆไม่ได้เหรอ มาละมาละเนี่ยมาละเนี่ยมาแล้วนั่นน่ะอ้าปากค้างกันน่ะนะได้ยินครับ ได้ยินครับ พี่อยู่ไหนครับ พี่อยู่ไหนครับ เริ่มน่ากลัวแล้วแม่งเอ้ยนี่คืนนี้จะมีแค่ไก่จริงเหรอ จะกิน เค เอฟ ซี แล้วหิว เค เอฟ ซี แล้วตอนนั้นไม่มาเลยอ่ะ หลอนนะเนี่ย มันทำให้หลอนนะเนี่ย อ่ะมามามาอ่ะถ้าอ่ะถ้าถ้ามาประตูเนี่ยให้ยี่สิบเลยฮะมา <laughs> เราค่อยให้เราค่อยให้ในยี่สิบอ่ะมันตอนนี้ไม่มี อ่ะบอนนี่ขยับแล้วเย่บอนนี่ขยับเฮ้ยพี่หมีมาแล้ว ผมเสียวชิบหายเลยนะมันอยู่ประตูแล้วเนี่ยมันกลัวเปิดกล้องมาแล้วแบบแง่แบบงาบหัวกูเลยอะไรเงี้ย ได้ยินอะไร อย่าวิ่งมาตรงนี้ก็พอดอกอืมสวัสดีครับอ้าปากค้างเลยอ่ะไม่มีวิ่งเลยอ่ะไม่มีไม่มีวิ่งเลย ทำไปเพื่ออะไรมันจะไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมระแวงไม่ใช่อะไร ไปไหนของมันวะกลัวกลัวกลัวมันไปไหนของมัน มาดิมาดิแน่นอนเสียงที่จมูกมันกลัวไหมล่ะไอ้สัส หัวเราะเออนี่ไงนี่ไงปิดประตู อ่าพลังงานคงพอนะครับตีห้าแล้วเออคงคงพอนะหวังว่านะ หวังว่า เย้ แม่งเอาเสาเหี้ยกูเด็ดเลยกูไปเข้าห้องน้ำดีกว่าแป๊บนึง มาขึ้นสี่ครับนี่ไง แม่งลงมาแล้ว เฉียลงมาแล้ว ไก่ก็อยู่นี่ มาดิ ก็มาดิครับ เออนั่นแหละกลับไป กลับไป come back come back เรียบร้อยหมดเวทีไอสัตว์หมดเวที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้จังหวะเดียวกับการเปิดกล้องเลย <coughs> ไป มึงไปเถอะตรงนี้ไม่มีผักบุ้งให้มึงกิน ตรงนี้ไม่มีผักบุ้งให้มึงกิน ไอ้เหี้ย เออไปแล้วเดี๋ยวดูฟ็อกซี่ก่อน ฟ็อกซี่ยังไม่มาเนาะ อันแน่แน่แน่มึงก็เหมือนกัน ไม่มีพิซซ่าให้มึงไม่มีข้าวสารให้มึงจิกด้วยมึงออกไปโดนเฟดดี้งับหัวแน่เลยอ่ะเอออย่างนั้นตีสี่ยังมีหวังว่ายังมีหวัง อะไรเฟดดี้เหรอเออ เออกูไม่ได้เปิดประตูเนี่ยประตูขวากูไม่ได้เปิดแน่นอน มาแล้วมาแล้วมา เรียบร้อยกูตายตีสี่พลังงานสิบสองเปอร์เซ็นต์เฟดดี้ยังไม่ไปสุดยอด หัวเราะอะไรล่ะเฮ้ยต่อยไม่เฮีย ดับปัก อ่า ผมจะอยู่นิ่งๆผมจะอยู่นิ่งๆยิ้ม โอ้ยกูก็ร้องเป็นเนี่ยเพลงแค่นี้โฮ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  อะไรมึงทำอะไรกับกล้องกูอ้าวสวัสดีครับ โอเคตีสองพลังงานเจ็ดสิบ เหลือๆน่าน่าจะเหลือๆนะหวังว่านะหวังว่า อ่ะโอเคไป ก็ต้องดูกล้องก่อนใช่ไหมเนี่ยฮะ เออต้องดูกล้องก่อนใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรีบจังเฮ้ยรีบจังเพิ่งกลับไปเองจะตั้งท่าล้อเหรอ เฟรดดี้อย่ามาเหอะอย่ามาหน้าประตูเลยมันแดกพลังงานกูไม่ใช่อะไร โอ้โหเลยเหรอสุดเฟรดี้ฟอสแบร์โฮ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  เออ นั่นแหละ รีบเอากูให้ตาย เอากูให้ตาย ตกใจจริง เอ้าเมื่อกี้ยังไม่เห็นมันอยู่กล้องเลยมันมันมาตอนไหนวะ เอ้า อ้าว อ้าว อ้าวเยี่ยมไปเลยซะหน่อยโดนฟ็อกซี่แล้วอ่ะ เอากูปล่อยเลย กูปล่อยละบ๊ายบาย กูมาสองทางขนาดนี้ก็กูตายแล้ว อย่ามายุ่งดิ ชนะเหอะ ชนะเหอะ เร็ว ไฟดับไม่เป็นไร ไฟดับ แต่หกโมงเช้าก่อนเถอะ ขอร้อง ขอร้อง หกโมงเช้าเหอะ หกโมงเช้าเหอะ เอ้ย หกโมงเช้า เย้ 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 โอเคผมจบแค่คืนที่สี่ก่อนนะครับ แล้วคืนที่ห้าคืนที่หก หรือว่าคืนที่เจ็ดเนี่ย ผมจะมาเล่นในคลิปหน้าเนาะ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคน แต่แต่ว่าไป ลองสักครั้งหนึ่งนะลองสักครั้งหนึ่ง เอา เอา <laughs> มาดิ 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 <laughs>